อยากแหวกเนื้อในให้ดูมากๆเลยค่ะ มันจะแบบ หอมหวานอร่อย รอบๆก็เป็นน้ำตาลกรอบๆ ตอนเขาเริ่มเย็นน้ำตาลเขาก็จะเริ่มกรอบขึ้นนะคะ เนื้อข้างในกล้วยก็หวานหอมมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยทอดคลุกน้ำตาล ทำจากกล้วยสุกแบบนี้นะคะ เอามาแปรรูป เอามาทอดทั้งลูกแบบนี้เลย แล้วก็คลุกน้ำตาล ทำง่ายอร่อยมากขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานได้กล้วยน้ำว้าสุกมา1หวีแบบนี้ค่ะ อยากเอามาทำเป็นกล้วยทอดคลุกน้ำตาล สูตรทำง่ายมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก็เอากล้วยมาปอกก่อนเลยค่ะ อยากทานเท่าไหร่ก็ปอกเท่านั้นนะคะ ตัดหัวท้ายทิ้ง ปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อน แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเตรียมกระทะนะคะ เจ๊ปานก็ใช้กระทะทองเหลือง เพื่อนๆไม่มีใช้กระทะธรรมดาอะไรก็ได้นะคะ เราก็เปิดไฟกลางประมาณนี้ 2 ระดับพอนะคะ ไฟกลางๆ ตั้งกระทะวางลงไปเลย ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ใส่กล้วยน้ำว้าลงไปทั้งลูกแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วทอดเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเนี่ยเขาจะละลายไปเกาะอยู่ที่กล้วยนะคะ ไม่ต้องกังวล เขาจะไม่โดน เขาจะไม่เคลือบน้ำมันนะคะ เขาจะเคลือบกล้วย เราก็ทอดไปไฟกลางๆ เพื่อนๆหมั่นคนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลเนี่ยเขานอนก้นอยู่ที่กระทะ จะได้น้ำตาลละลายมาเคลือบกล้วยนะคะ เราก็ทอดเบาๆ ทอดได้ไม่นานนะคะ น้ำตาลเขาก็เริ่มสีเข้มขึ้น มาเกาะที่เนื้อกล้วยแบบนี้ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกล้วยทอดมาก ตอนนี้สีกล้วยก็เหลืองสุกใช้ได้แล้วนะคะ สีของน้ำตาลก็เคลือบซะ โอ้โห น่ากินมาก เราก็ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็ได้กล้วยทอดคลุกน้ำตาล เอามาเสียบไม้จิ้มแบบนี้ก็ทานสะดวกดีนะคะ น่ากินมากๆเลย หอมมาก กลิ่นหอมมากๆค่ะ เห็นแล้วก็น่าชิมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ร้อนมาก อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ร้อน เนื้อกล้วยมีความหวาน เคลือบน้ำตาล ตอนนี้มันเริ่มเย็นมันจะกรอบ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 ด้านนอก ทานแล้วได้อรรถรส อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่าย แปรรูปกล้วยให้มีความหลากหลาย เอาไปทอดเคลือบน้ำตาลแบบนี้ก็อร่อยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานกล้วยก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ